สวัสดีค่ะ ค่ะ มื้อนี้นุ่มนิ่มสิพาทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงเนาะ ยามมื้อแลง 4-5 โมง 5 โมง 4-6 โมงเนาะค่ะ ไปเบิ่งแคนตาลูปของนุ่มนิ่มกันเนาะ ของนุ่มนิ่มเพาะเม็ดวันที่ 20 มกรา 20 มกรา ตอนนี้กะ 11 กุมภาเนาะค่ะ ไปเบิ่งกัน อันนี้อยู่เทิงคูสาเนาะค่ะ ไปเบิ่งเครื่องปั่นน้ำของนุ่มนิ่มนำเนาะ ไปเบิ่งเครื่องปั่นน้ำก่อน เป็นควยเหล็กเนาะค่ะ นุ่มนิ่มจะใส่ควยเหล็กปั่นน้ำ เพราะว่าเขาก็สิประหยัดน้ำมันกว่าเครื่องสูบน้ำเนาะค่ะ นี่คือเครื่องปั่นน้ำของนุ่มนิ่ม นี่ล่ะจ้ะ ปั่นน้ำขึ้นมาจากสา นี่ใส่สายพาน แล้วก็สิมีอันนี้ล่ะค่ะ เขาเจ้าเอิ้นอิหยังฮึ หอยโข่งบ่หรืออิหยัง <laughs> นุ่มนิ่มก็บ่รู้จักว่าเอิ้นอิหยังเนาะค่ะ อันนี้คือถังปุ๋ย ถังปุ๋ยเพื่อเราจะปล่อยปุ๋ยไปนำสายน้ำหยดเนาะค่ะ อันนี้คือน้ำเข้า น้ำเข้า อันนี้น้ำออกเนาะค่ะ คือว่าน้ำเข้าคือว่าตัวนี้จะดูดน้ำปุ๋ยในนี่ค่ะ ออกไปในสายน้ำหยดไปในป่าบักแตงเฮา ตัวนี้เฮาก็ปล่อยน้ำใส่ ปล่อยน้ำใส่ในถังให้น้ำเต็มถังเนาะค่ะ นี่ถังของนุ่มนิ่ม ไปเบิ่งแคนตาลูปกันค่ะ พุ้นแม่นุ่มนิ่มกำลังนั่งกันกบเหง้าเนาะค่ะ สูตร เอาดินกบเหง้า เพื่อที่จะให้ลูกดก แล้วก็ฮากเขาจะได้แข็งแรงเนาะ เฮาเอาดินกบเหง้า เอาดินกบเหง้าไปแล้ว ฮากเขาก็สิได้ออกมาอีกจั่งซี้เนาะค่ะ ก็สิได้กินเกาะดีกว่าที่บ่กบเหง้าเนาะค่ะ ก็สิลูกดกกว่า นี่จ้ะ ของนุ่มนิ่มก็มีสามไฮ่เนาะค่ะ ไฮ่ข้างบน แล้วก็ไฮ่นี่ แล้วก็ไฮ่นั่นเนาะค่ะ ไฮ่นั่น ไปเบิ่งไฮ่นั่นกันค่ะ บรรยากาศกำลังดีค่ะทุกคน บ่ฮ้อนแดดเนาะยามนี้เนาะ อันปีนี้ดอกจานกะโลนเบิดแล้วค่ะ เป็นหน่วยเบิดแล้ว ปีกายนุ่มนิ่มปลูกก็ยังเป็น เพิ่งจะปลูกก็ทำแต่สิเป็นดอกเนาะ แต่ว่าปีนี้ก็ถือว่าเร็ว เร็ว เร็วอยู่ อันนี้ก็คือท่อแป๊บเนาะ แป๊บน้ำของนุ่มนิ่ม ของนุ่มนิ่มจะใส่ผ้าเก่าเนาะ ผ้าเก่า แต่ว่าสายน้ำหยดใหม่ อู้ย ต้นข้าวขึ้นนำเนาะค่ะทุกคน ยายเฮ็ดหยังยาย ไปเบิ่งยายนาดกบเหงากันค่ะทุกคน เอายายนาดกบเหงาให้พี่น้องเขาเจ้าเบิ่งแหน่เฮ็ดจั่งใดกบเหงา พู้น ถอนหญ้าออกก่อนเนาะค่ะ ถอนหญ้าออก ตักดินอยู่แถวนี้ล่ะ เอาดินใส่ ต้องกบเหงาเนาะค่ะทุกคน เพื่อมันจะได้ดกดก ดกแล้วก็ฮากเขาก็สิแข็งแรง ถ้าเราบ่กบเหงามันก็สิบ่แข็งแรง หาลางเที่ยมันก็อยู่ในใต้ผ้า
ไหนๆผมก็มาถึงที่นี่แล้ว เราทานข้าวกันก่อนดีกว่าไหมครับ
อันนี้เราลงดินวันที่เท่าใด วันที่2เนาะ วันที่2 กุมภา มื้อนี้ 11
อย่านะคะ
ก็ได้ประมาณ 10 มื้อค่ะทุกคน ของนุ่มนิ่ม ลงดินได้ 10 วันเนาะ นี่ อันนี้ นี่จ้ะ นี่ ลงดินได้ 10 วันของนี่ เราก็จะได้ถอนหญ้าออกจากโคน แล้วก็เอาดินกบเหงาเนาะ อันนี้ของนุ่มนิ่มนี่ ไฮ่นี่ 2 ไร่ถึง 3 ไร่เนาะ แล้วก็ไฮ่ฝั่งทางพุ้นก็ประมาณไร่กว่าๆเนาะค่ะ นี่ของนุ่มนิ่ม อันนี้ก็เป็นท่อน้ำเนาะค่ะ อันนี้สาย PE สาย PE คือว่าคลองที่มันบ่ตรงเนาะค่ะ ก็ได้ใช้สาย PE คลองใดมันตรงแบบนี้ก็บ่ต้องใช้เนาะ จ้ะ
ต้นนั่นตะกี้มีอยู่เดี๋ยวนี้บ่มี
นุ่มเห็นอยู่ไสวะ
สวนมันจะวีป่ะ
เออ ป่ายาง
ป่ายางนั่นดิ
ยังมีอยู่ใช่ไหม โอ้ จังไม่เอาในบ้านไป
มี
อยู่ข้างฮั้วข่อยไป
เออ อยู่ในบ้านนั่น
เออ อยู่ข้างฮั้ว
ข้างรั้ว บ้านหลังน้อยน่ะ ข้างๆ งาม ยายติ๋มเข้าไปเอาโลด ระวังแต่หมา
โอ้โห ระวังมันสิออก
ย่อยอย่าว่าเด้อ มันคนแปลกหน้าเข้าไป บ่แน่ใจคือกัน
เอาอะไรมันเอาล่ะ
ค่ะ ไปเบิ่งทุกคน
ว่าหลายที่ในบ้านนี่ เอาโลด
นี่ นุ่มนิ่มก็มีคลิปแค่นี้มาฝากทุกคนนะคะ เดี๋ยวนุ่มนิ่มจะเฮ็ดคลิปต่อไปทุกคนเบิ่ง เดี๋ยวประมาณอีกจักเดือนหนึ่งเนาะ นุ่มนิ่มจะเอาลงคลิปให้ทุกคนเบิ่งของนุ่มนิ่มเอง มื้อนี้นุ่มนิ่มก็ขอจบคลิปแค่นี้เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ